หลายครั้งในชีวิตของเรา สิ่งที่เคยเป็นปัญหากลายมาเป็นสิ่งดีๆในเวลาต่อมา เราจึงควรมองโลกในแง่ดีท่ามกลางปัญหาต่างๆได้เสมอครับ ท่านผู้ชมครับ การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่เป็นการเลี่ยงปัญหา การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหา แต่การมองโลกในแง่ดี ช่วยทำให้เราเผชิญกับปัญหาด้วยสภาพจิตใจที่พร้อมมากกว่าครับ เหมือนเวลาเรามองดอกกุหลาบ เราอาจจะตำหนิว่าแม้ดอกกุหลาบจะสวยงามแต่ก็มีหนามแหลมคม หรือเราอาจจะชื่นชมว่าท่ามกลางหนามแหลมคมมีดอกกุหลาบสวยงาม ท่านต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะเลือกมองแบบไหนครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ การที่เราบางครั้งบางคราวจะพยายามมองโลกในแง่ดีเมื่อเราเจอความยากลำบาก ก็ดูเหมือนยังเป็นเรื่องที่พอทำได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเราเจอความยากลำบากตลอดชีวิต และไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยที่เราจะมองดูทุกสิ่งในชีวิตของเราในแง่ดีได้ตลอดเวลา แต่ว่าพระเยซูสัญญากับเราบอกว่าผู้ใดก็ตามที่โศกเศร้าผู้นั้นจะเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับการปลอบประโลม เราทั้งหลายสามารถที่จะให้พระองค์เป็นผู้ที่มาช่วยเหลือเราได้ครับ ไม่ว่าเราจะมีความยากลำบากไม่กี่ครั้งก็ตาม พระองค์สามารถที่จะประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเรา ที่จะมองดูชีวิตของเราในแง่ดีเสมอครับ
ในภาพยนตร์เรื่อง Forrest Gump ได้แสดงให้เห็นถึงการมองโลกในแง่ดีในทุกเงื่อนไขของ Forrest หลายคนอาจจะรู้สึกว่านั่นเป็นภาพยนตร์จะสร้างให้ดีอย่างไรก็ได้ ผมขอแนะนำชีวิตจริงของคนคนหนึ่ง ชีวิตจริงของเธอยิ่งกว่านิยาย เธอคือเลน่ามาเรีย ผู้เขียนหนังสือบันทึกจากปลายเท้าเล่มนี้ครับ
เลน่ามาเรียคริงวอลเป็นชาวสวีเดน ถ้ามองจากภายนอกแล้ว เธอคือผู้หญิงพิการคนหนึ่ง แต่เธอกลับไม่เคยรู้สึกว่าเธอพิการ เพราะเธอทำทุกอย่างเหมือนคนปกติ เลน่ามาเรียเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เธอเกิดมาไม่มีแขนทั้งสองข้าง ที่หัวไหล่มีปุ่มเล็กๆสองปุ่ม และขาข้างซ้ายก็สั้นกว่าขาข้างขวาครึ่งหนึ่ง เลน่าเป็นเด็กร่าเริงตั้งแต่เกิด เธอไม่รู้สึกว่าร่างกายขาดอะไรไป ในขณะที่เด็กอื่นเรียนรู้ที่จะทำอะไรด้วยมือ เธอกลับเรียนรู้ที่จะทำอะไรทุกอย่างด้วยเท้า เลน่าชอบวาดรูปและระบายสีมาก โดยจับปากกาด้วยเท้าขวา จับกระดาษด้วยเท้าซ้าย เย็บปักถักร้อย เธอก็ทำได้ เลน่าฝึกว่ายน้ำตั้งแต่เด็ก เธอว่ายท่ากบ ท่ากรรเชียงได้ แต่ท่าที่ถนัดที่สุดคือท่าผีเสื้อ เธอเข้าแข่งขันว่ายน้ำคนพิการได้เหรียญทองและทำลายสถิติโลกหลายรายการ เลน่ามีความสุขในการร้องเพลงและเล่นดนตรี ออร์แกนไฟฟ้าเป็นเครื่องดนตรีที่เธอชอบมาก เลน่าเรียนต่อทางด้านดนตรีที่สต็อกโฮล์มและอเมริกา เมื่อจบแล้ว เธอกลายเป็นนักดนตรีอาชีพ และถูกเชิญไปร้องเพลงในหลายประเทศ หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นวันที่มีความหมายที่สุดในชีวิตเธอ เลน่าแต่งงานกับบิยอนคลิงวอล ผู้ชายที่พร้อมจะใช้ชีวิตกับคนพิการอย่างเธอ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เลน่ามีความสุขมาก พ่อแม่รักเธอ และสอนให้เธอทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ทำให้เธอเข้มแข็ง ไม่ย่อท้อต่อสิ่งต่างๆ เธอไม่เคยมองตัวเองในแง่ลบ ไม่เคยคิดว่าตัวเองพิการ เพราะเธอสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนคนทั่วไป เลน่ามาเรียขอบคุณพระเจ้าเสมอในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ เธอเชื่อว่าพระเจ้าอาจให้เธอแตกต่างจากคนอื่น เพื่อเป็นกำลังใจกับคนที่มีปัญหา ชีวิตเธอจึงมีความหมายและสันติสุขเสมอมา
จากชีวิตของเลน่ามาเรีย ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาใด ยังมีคนที่ลำบากกว่าท่าน และขอให้กำลังใจตามแบบอย่างของเลน่ามาเรียว่า แม้เธอเผชิญปัญหาหรือความยากลำบาก แต่เธอมองโลกในแง่ดีอย่างมีความสุข ผมประทับใจที่เธอขับรถได้ ถ่ายรูปได้ และที่ประทับใจที่สุดคือ เธอยิ้มอย่างมีความสุขเวลาที่เธอร้องเพลง สะท้อนให้เห็นว่าไม่มีใครเอาความสุขหรือความหวังใจจากเธอไปได้ครับ